มาค่ะ ลูกตาเยิ้มๆวาดแบบนี้นะคะ กลมๆใช้นิ้วจิ้มหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะเกิดการกลมดิกนะคะ ตอนนี้กลมดิกมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็เปิดจุดเยิ้มเนาะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เป็นน้ำที่เหมือนแบบไหลออกมาจากลูกตานะคะ เสร็จแล้วจินตั้ง reference เนาะ แล้วก็เปิด layer ใหม่ด้านล่างนะคะ แอบตั้งพื้นหลังให้มันเป็นสีม่วงด้วยจะได้เห็นชัดนะคะ เพราะจินจะลงลูกตาเป็นสีขาว แล้วก็ลงน้ำเยิ้มๆนะ
ใครสนใจคอร์สสอนใช้ Procreate ทุกเมนูรวมเทคนิค ทักได้เลยนะคะ
เราก็มาใส่ลายแบบน่ากลัวน่ากลัวที่ตาค่ะ ก็ต้องเป็นลายสีแดงเนาะ เหมือนลายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นเลือดฝอยมันในตาแตกอะ่ะ เออ แล้วก็ทำเงาที่น้ำย้อยๆลูกตานี้นะคะ
เราก็ใช้ layer ใหม่ Clipping Mask ลงมาเหมือนเดิม เปลี่ยน Blending Mode ให้เป็น Soft Light นะคะ
อันนี้เราก็ทำเงาอยู่เนาะทำเงาที่ลูกตานะคะ ใช้สีดำเลยนะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมา Clipping Mask ลงบนสีขาวของลูกตานะคะ แล้วปรับ opacity เอาค่ะ
เพราะว่าสีดำกับสีขาวเนี่ยไม่สามารถใช้ layer Soft Light ได้
ลงแสงก็จบปิ๊ง